ดูก่อนมหาบพิตร พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดว่า กายนี้เกิดแต่มารดาบิดา เติบโตด้วยข้าวสุกและขนมสด ไม่เที่ยง ต้องขัดสีนวดฟั้น และสุดท้าย แตกกระจัดกระจายเป็นธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ แม้สังขารจะพังทลายแต่จิต ซึ่งอบรมด้วยศรัทธาศีล สุตะ จาคะ และปัญญา ไม่ดับสูญตามกายไป ตรงกันข้ามจิตนั้นย่อมเป็นสิ่งไปในเบื้องบน เป็นจิตที่ถึงภูมิอันวิเศษ เปรียบดังบุรุษทุบหม้อเนยใสในห้วงน้ำลึก ก้อนกรวดหรือเศษหม้อย่อมจมลง แต่เนยใสหรือน้ำมันย่อมลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ฉันใดก็ฉันนั้น จิตที่ได้รับการอบรมย่อมไม่ตายไปกับร่าง แม้กายดับ จิตก็ยังดำเนินไปสู่ภพใหม่ และผลแห่งกรรมที่ตนสั่งสมไว้ เพราะฉะนั้น ตายเพียงแค่กาย แต่จิตนั้นไปต่อ จะไปสูงหรือต่ำ ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราฝึกไว้ทุกวัน สาธุ